คอลัมน์คนปลายซอย ธนูซ่อนอสูรในรัฐธรรมนูญ วันนี้รู้กัน เรื่องนายกเศรษฐาทวีสิน นายพิชิตชื่นบาน ศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้อง สี่สิบ สวไว้วินิจฉัยหรือไม่ แต่เหตุการณ์พลิกผันไปเร็วจนตามกันไม่ทัน ยี่สิบสาม พฤษภาคมศาลจะประชุมพิจารณา แต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม นายพิชิตชื่นบานชิงลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปซะก่อน บางว่านายพิชิตระเบิดพลีชีพ หวังให้ศาลจำหน่ายคดี ลาออกแล้วก็ไม่มีเหตุให้ต้องวินิจฉัย ปกติก็เป็นเช่นนั้น จำเลยตายศาลก็จำหน่ายคดีทิ้ง แต่กรณีนี้ไม่เป็นเช่นนั้น เพราะตัวหลักที่ถูก สี่สิบ สวยื่นคำร้องให้ศาลตีความ คือนายเศรษฐาผู้ถูกร้องที่หนึ่ง นายพิชิตแค่ตัวเสริมเหตุ เมื่อชิงลาออก จบส่วนของนายพิชิต ส่วนของนายเศรษฐาไม่จบ เว้นแต่นายเศรษฐาเลียนแบบดารา คือลาออกตามนายพิชิตไปด้วยเท่านั้น เมื่อพี่ท่านยังดำรงตำแหน่งนายกเซลแมน ชนิดไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยอยู่แบบนี้ ก็ต้อง continue กันต่อไป วันนี้น่าจะออกจากอิตาลีตลอนต่อญี่ปุ่นแล้ว กลับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤษภา ขอให้ยังอยู่ในฐานะนายกรัฐบาลไทย ไม่ใช่นายกพลัดถิ่น ก็เข้าประเด็นที่อยากรู้กัน ยี่สิบสาม พฤษภา วันนี้จะรู้กันใช่ไหม ว่าศาลจะรับคำร้อง สี่สิบ สว หรือไม่รับ ผมว่าน่าจะยังไม่หรอกครับ ผมจะไล่ตารางเวลาให้ดู ศาลประชุม ยี่สิบสาม พฤษภาคม แต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม นายพิชิตชิงพลีชีพ พอดี ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นวันวิสาขบูชา ราชการหยุด การลาออกของนายพิชิตจึงเป็นข่าวทางสาธารณะ ทางเอกสารเป็นทางการน่าจะยังเดินไปไม่ถึงศาล ด้วยเหตุนี้ผมว่าไม่ต้องลุ้นหรอก การลาออกของนายพิชิตทำให้คำร้องต้องรอเอกสารครบถ้วน อาจยังไม่บรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมก็เป็นได้ หรือถ้าบรรจุแล้วศาลอาจสั่งเลื่อนการพิจารณาคำร้องนี้ออกไปก่อนก็เป็นได้ เพื่อรอข้อมูลครบถ้วนเป็นทางการ เพราะการลาออกเป็นสาระสำคัญอย่างหนึ่งประกอบการพิจารณาวินิจฉัย เคสนี้เท่าที่สดับรับฟัง อดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบางท่านบอกว่าเป็นเรื่องใหม่ยังไม่เคยปรากฏมาก่อน มีความซับซ้อนทั้งทางกฎหมายหลายฉบับ ทั้งทางพฤติกรรมผู้ถูกร้องที่ต้องนำมาใช้ประกอบการพิจารณา นับตั้งแต่ต้องดูว่าคำร้องนี้เข้าถูกช่องถูกทางหรือไม่ เพราะพุ่งไปทางด้านผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง ถ้าเป็นด้านจริยธรรม เป็นอำนาจหน้าที่ปปช.จะไต่สวน แล้วส่งเรื่องให้ศาลฎีกาวินิจฉัย ไม่ใช่สวเป็นฝ่ายส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญ ชักสับสนละตอนนี้ แทนที่จะลุ้นกันว่าศาลรับไม่รับคำร้อง ถ้ารับจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ วันนี้กลับต้องลุ้นกันว่าคำร้องของ สี่สิบ สวนี้ชอบตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ เท่าที่ดูที่ฟังเรื่องนี้ร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบจะฟังไม่ได้สับจับไปประเดียด และพูดกันแบบตาบอดคลำช้างมากกว่า คือไม่รู้ชัดๆว่าคำร้อง สี่สิบ สวนั้นขอให้ศาลวินิจฉัยในประเด็นอะไรบ้างตามรัฐธรรมนูญมาตราไหนบ้าง เพียงรู้แบบขยุ่มรวมว่า เพราะตั้งนายพิชิตทนายถุงขนมเป็นรัฐมนตรีทั้งคนตั้งคนถูกตั้งจึงถูกร้องศาลรัฐธรรมนูญ งั้นเอางี้ผมจะเก็บความตามประเด็นคำร้อง สี่สิบ สวที่เขาขอให้ศาลตีความให้รู้เป็นธงไว้จะได้ไม่หลงทิศ ผู้ถูกร้องที่หนึ่งนายเศรษฐาทั้งๆที่รู้หรือควรรู้อยู่แล้วว่าผู้ถูกร้องที่สองนายพิชิตขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้าที่บัญญัติว่า วงเล็บสี่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์วงเล็บห้าไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ผู้ถูกร้อง สี่สิบ สวเห็นว่า นายเศรษฐาได้อาศัยตำแหน่งหน้าที่ความเป็นนายกกระทำการโดยอาจมีเจตนาไม่สุจริตเพื่อประโยชน์แก่นายพิชิตโดยการแต่งตั้งนายพิชิตเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ โดยการเลี่ยงและบิดเบือนข้อเท็จจริงในการให้ข้อมูลแก่สังคมและประชาชน ทำให้เข้าใจผิดว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ตรวจสอบคุณสมบัตินายพิชิตเรียบร้อยแล้วว่าไม่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญซึ่งหมายความรวมถึงไม่ขาดคุณสมบัติตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้า ตามความจริงแล้วความเห็นคณะกรรมการกฤษฎีกาฉบับลงวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกยังไม่ได้วินิจฉัยคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามความเป็นรัฐมนตรีของนายพิชิตตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้า ประกอบกับนายเศรษฐาได้เข้าพบนายทักษิณชินวัตรซึ่งมีนายพิชิตชื่นบานเป็นหัวหน้าทนายความประจำตัวไม่น้อยกว่าสามครั้งก่อนการเสนอทูลเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรี จึงเชื่อได้ว่านายเศรษฐาอาจมีเจตนาไม่สุจริตและบิดเบือนข้อเท็จจริงในการให้ข้อมูลแก่สังคมและประชาชน ประกอบกับการที่นายเศรษฐาได้เข้าพบนายทักษิณดังกล่าวโดยมีข้อสังเกตการพบครั้งที่สามวันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงอาจเป็นสาเหตุทำให้นายเศรษฐาต้องการเอื้อประโยชน์ให้แก่นายทักษิณและนายพิชิตหรือไม่ เพราะหลังจากนั้นนายเศรษฐาจึงเสนอทูลเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้นายเศรษฐาควรรู้อยู่แล้วว่า นายพิชิตได้กระทำความผิดตามคำสั่งศาลฎีกาที่ สี่ห้าเก้าเก้าทับสองห้า ห้าหนึ่ง และต่อมาสภาทนายความมีมติลงโทษให้ลบชื่อนายพิชิตออกจากทะเบียนทนายความ แสดงว่านายพิชิตเป็นบุคคลที่มีการกระทำการอันเป็นการไม่ซื่อสัตย์สุจริตและฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรง จึงเป็นบุคคลที่ขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเป็นรัฐมนตรี การกระทำของนายเศรษฐาที่เสนอทูลเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตจึงเป็นการกระทำด้วยความไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ มีพฤติกรรมที่รู้เห็นและยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ เป็นการกระทำที่ขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นการคบค้าสมาคมกับผู้มีความประพฤติหรือผู้มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียอันอาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ ทำให้นายเศรษฐาขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่โดยเหตุขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และการกระทำของนายเศรษฐามีลักษณะต้องห้ามความเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ โดยเหตุฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมที่ใช้บังคับกับคณะรัฐมนตรีดังนี้ ข้อ เจ็ด ต้องถือว่าผลประโยชน์ของประเทศชาติเหนือกว่าผลประโยชน์ส่วนตน ข้อ แปด ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่แสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเพื่อตนเองหรือผู้อื่น และมีพฤติกรรมที่รู้หรือเห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ ข้อ สิบเอ็ด ไม่กระทำการอันเป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ข้อ สิบเจ็ด ไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง ข้อ สิบเก้า ไม่คบหาสมาคมกับคู่กรณีผู้ประพฤติผิดกฎหมายผู้มีอิทธิพลหรือผู้มีความประพฤติหรือผู้มีชื่อเสียงในทางเสื่อมเสียอันอาจกระทบกระเทือนต่อความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนในการปฏิบัติหน้าที่ ผู้ร้องหรือ สี่สิบ สว จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าด้วยความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ วงเล็บห้า หรือไม่ และขอศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องทั้งสองหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสอง เห็นโจทย์ที่สวตั้งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วก็จะเข้าใจชัดทันทีว่า ตัวหลักอยู่ที่เศรษฐา นายพิชิตแค่ตัวรอง เมื่อนายพิชิตลาออกคำร้องส่วนนายพิชิตตกไป แต่ของนายเศรษฐาไม่ตก และที่ยกมาให้ดูทั้งหมดนี้เป็นการกระทำนายเศรษฐาที่สี่สิบสวขอให้ศาลวินิจฉัยตามมาตรานั้นๆ ที่พูดกันว่าความผิดทางมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงนั้นรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบสี่ สองร้อยสามสิบห้า ให้เป็นอำนาจหน้าที่ปปช.เสนอเรื่องต่อศาลฎีกาวินิจฉัย ไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของสวจะร้องศาลรัฐธรรมนูญ ตรงนี้เป็นอีกประเด็นที่อาจทำให้ศาลไม่รับคำร้อง แต่เมื่อ สี่สิบ สวขอให้ศาลวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง ต้องบอกว่าแหลมคมสมฐานะสวยิ่งนัก เพราะมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม บอกให้นำความในมาตรา แปดสิบสอง มาใช้บังคับแก่การสิ้นสุดความเป็นรัฐมนตรีตามวงเล็บสอง วงเล็บสี่ หรือวงเล็บห้า หรือวรรคสอง โดยอนุโลม มาตรา แปดสิบสอง คือใบอนุญาตให้สวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสิบส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยประเด็น สั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพของสมาชิกผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงได้ ดอกนี้เสียบหัวใจเศรษฐา ทะลุหลังไปถึงอกทักษิณยิ่งลักษณ์เลย ที่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงก็ตรงนี้แหละ ตรงมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคสาม ประกอบมาตรา แปดสิบสอง คือธนูพิฆาตอสูรที่ผู้ร่างรัฐธรรมนูญซ่อนไว้ให้ สี่สิบ สวค้นพบ นำออกพาดสายน้าวสอนยิงเปรี้ยงออกไป ฤทธานุภาพครอบคลุมไปทั้งแผงวงจรมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บสี่ วงเล็บห้า และมาตรฐานทางจริยธรรมที่ใช้บังคับกับคณะรัฐมนตรี ยิ่งประเด็นที่เศรษฐาเคยส่งเรื่องให้กฤษฎีกาวินิจฉัยคุณสมบัตินายพิชิตตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ มาก่อนแล้ว มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ มีตั้งแปดอนุมาตรา แทนที่จะให้กฤษฎีกาวินิจฉัยให้ครบกลับเจาะจงส่งให้เขาตีความเฉพาะสองข้อ จนกฤษฎีกาต้องหมายเหตุเป็นการป้องกันตัวไว้ตอนท้ายหนังสือด้วยข้อความว่าการให้ความเห็นในกรณีนี้เป็นการตอบข้อหารือตามที่ผู้แทนสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีชี้แจงต่อกรรมการกฤษฎีกาคณะพิเศษว่า ประสงค์จะขอหารือเฉพาะกรณีมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บหก ประกอบกับมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บเจ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเท่านั้น นั่นว่าด้วยเรื่องเคยพ้นโทษคุกมาแล้วสิบปีซึ่งนายพิชิตติดคุกเลยสิบปีมาแล้วนั้น ฉะนั้นสรุปในขั้นผมเองตามคำร้อง สี่สิบ สวตรงที่ว่า ทำให้นายเศรษฐาขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ สี่ โดยเหตุขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และการกระทำของนายเศรษฐามีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ ด้วยเหตุฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมที่ใช้บังคับกับคณะรัฐมนตรีนั้นมีน้ำหนัก ก็ขอจงเป็นตามนั้น ในอนาคตการที่กำลังตามมาเทิน เปลวสีเงิน ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด